จ้าเอ๊ะพี่น้องคือสกอตสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่ <laughs> คอยไปเฮ็ดหยังมาอีกแล้วมื้อนี้ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งจิ๊กจิ๊กจอกจอกจ้าซื้อกุนเชียงมาอีกแล้วนี่กุนเชียงกุนเชียงมันแซ่บจ้ะมันแซ่บพ่อใหญ่ติดใจซื้อมาเฮ็ดอีกเห็นปะ เอาใส่นี่ไว้นะจ๊ะเนาะ พวกเจ้าได้หยังกิน คอยไปหาซื้อหอยแครงบ่มีพี่น้องหอยแครงหมดก็สิซื้อหอยแครงมาตำบักฮุง วันนี้แล้วบ่ได้กินจ้อยพี่น้องมันหมดแหมไปซื้อมาหาซื้ออีกมาอยู่มื้ออื่นนี่ <laughs> สิหาซื้อจนได้อยากกินไหมจ้าตำส้มตำหอยแครงแหม บ่มีแหมจ้า มันหมดแหมถามเพิ่นว่าสั่งได้บ่ซั่นว่าร้านประจำเพิ่นว่ามันหมดแล้วแล้วแต่เพิ่นสิมาส่งตลาดเพิ่นว่าซั่นว่า มันนี่ก็สิได้ไปพุ่นแล้วสิได้ไป วิกตอเรียมาร์เก็ตพุ่นแล้วตลาดใหญ่ตลาดใหญ่วิกตอเรียมาร์เก็ตสิไปก่อนวันมื้ออื่น ไปมื้ออื่นชวนพ่อใหญ่ไปมื้ออื่นอยากกินจ้าอยากกินหอยแครง สิซื้อมาตำบักหุ่งกินแซ่บๆนี่ก็ซื้อซอสอันนี้มา นี่ ซอสตาเด็กสมบูรณ์บ่ตาเด็กสมบูรณ์จ้าตาเด็กสมบูรณ์ว่ามันเด็กในพานทองเด้เด็กสมบูรณ์แล้วก็น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำปลาจ้าน้ำปลาเอาใส่ไปกันเนาะ สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินได้มื้อนี้ ก็สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน นี่เห็นบ่มันเหลือขวดยางละหน่อยเห็นบ่ก็จะมาใส่ก็เทใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวข่อย แล้วก็ เอาเกียร์ใส่แล้วก็ต้มน้ำมาแล้วนี่ จ้ะ ต้มน้ำมาแล้วเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินมื้อแลง อีหยังตกอ่ะแนวใส่ไข่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินมื้อแลง มันนี่ข่อยสินึ่งปลาข่อยสินึ่งปลากินตอนเที่ยงจากตอนเที่ยงมากินน้ำข่อยเด้อมื้อนี้เด้อข่อยสินึ่งปลากินตอนเที่ยงแต่มื้อแลงข่อยสิกินอันก๋วยเตี๋ยว นะสิกินก๋วยเตี๋ยวนี่ข่อยซื้อน้ำอีหยังก็ล่ะต้มยำไหมจ้าเห็นปะ นี่ต้มยำ ต้มยำเอามาใส่ต้มยำตอนแรกข่อยสิเฮ็ดต้มยำให้พ่อใหญ่แหละพ่อใหญ่ว่าเอ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเถ่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กินแน่ว่าซั่น เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้อีหลากินเปิ้นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่กินข่อยก็สิเฮ็ดอัน อีหยังก็ล่ะก็สิเฮ็ดสุกี้ให้อีหลากิน อีหลากินสุกี้พ่อใหญ่กินก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงว่าข่อยก็สิกินก๋วยเตี๋ยวน้ำพ่อใหญ่ก็ซื้อผักอันนี้มาเหี่ยวเหยาะแยะ ว่า ร้านเอเชียบ่ได้เข้าไปโคไหมจ้าบ่ได้ไปนอกซิตี้ไปซื้ออัน มองอันนี่ไหม เวสฟิลไหมจ้าสตาร์ฟิลไปสตาร์ฟิลมันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดผักงามอยู่มันหังเหี่ยวจักหน่อยก็บ่เป็นหยังจะเอามาเฮ็ดกินมื้อแลงในหน้ามันก็สิตัดเอาหากมันใส่น้ำเด้จ้า น้ำต้มซุปไหมเอาไว้นี่ก่อน แล้วก็กับอัน นี่ อันนี้เนี่ยเขาสิใส่นี่นี่ยังก็เราก็เอิ้นอัน ต้นนี้ยังก็ละอันต้นสาลีบ่จ้านี่นี่เห็นบ่ต้นสาลีนี่ก็สิเอาก้านมันมาใส่เป็นน้ำซุปเนาะก้านสาลีนะจ้ามาใส่เป็นน้ำซุปก็เอาไว้นี่ แล้วก็ ยังก็ข้อยสิเอามานึ่งนี่ ซื้อมาข้อยสิเอามานึ่งปลานิลนึ่งปลานิลนี่ปลานิลนี่ ปลานิลเห็นบ่ปลานิล ปลานิลจ้าปลานิลสินึ่งปลานิล แล้วก็กับอันนี้เห็นบ่แล้วก็กับบักอือเดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่ปอกเปียกให้อีกเห็นบ่อือซื้อบักอือมาแล้วมักกินบักอือพี่น้องนะ มันหวานมันหวานมันแซ่บมื้อนั้นข่อยแกงน่ะพากันกินหมดเลยพ่อกับลูก โอ้สุดยอดเลยแกงเคิงหม้อไหมจ้ะพากันกินไหมพ่อกับลูกไหมอันยามมื้อแลงไหมกับข้าวแลงไหมเห็นบ่มันหวานจ้ะเห็นบ่มื้อนี้ข่อยสิเอามานึ่งใส่ปลานิลนึ่งใส่ปลานิลกิน ข่อยก็สิเอาไว้นี่ เอาวางไว้นี่ ให้พ่อใหญ่มาปอกเปียกให้ พ่อใหญ่พาหมาหน่อยไปย่างมื้อนี้ไปออกกำลังกายไปออกกำลังกายไปเล่นโยคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บพุงหลายไปเล่นโยคะมักเล่นโยคะพี่น้องขาก็สิฉีกเหมือนงึดหลายซื้อขนมมา <coughs> เว้าดูไรก็สมัครน้ำลายเจ้าของยายชมพู่เฒ่าแล้วพี่น้อง เว้าต้องฮู้โซนเจ้าของเนี่ยต้องฮู้จังหวะคันบ่ฮู้จังหวะนี่เป็นไอคอกๆแคกๆแม่นบ่ลืมจังหวะน้ำลาย ลงผิดห้องแม่นบ่แม่นบ่ ข่อยเอานี่มาอ้างพวกเจ้าก่อน หมดไปซ้ำนี่แหละจ้าซ้ำเนี่ยหมดไป100กว่าดอลลาร์เนี่ย ซื้ออันนี้องุ่นมานำมีบิลน้อยๆอันนี้พ่อใหญ่ไปซื้ออยู่ ข้างๆร้าน เท่าไหร่นี่13 ดอลลาร์เห็นปะ13 13 72ดอลลาร์นี่องุ่นนี่เห็นปะมันบ่ถือคือยูโคยูโคมันถือเด้ยูโคหนึ่งกิโลหนึ่ง2ดอลลาร์50บ่ยูโคอยู่นอกซิตี้ไหมจ้ะเห็นบ่อันนี้มันเป็นร้านแบบว่าเป็นร้านขายผลไม้โดยตรงไหม มามันแพงแต่มันแซ่บมันกรอบแซ่บบ่ นี่อ่ะ สุดยอดเลยแฟนคลับว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเปียกมันบ่ทันได้ตายมันแรงมาแบบแฟนคลับว่าให้ซื้ออันองุ่นที่หน่วยยาวๆให้กินในย่ายเพิ่นซั่น องุ่นดำที่ออสเตรเลียหน่วยยาวๆแหมเห็นบ่ เดี๋ยวนะจ้าเดี๋ยวข่อยไปช้อปปิ้งดีๆก่อนมื้อนี้ข่อยแบบบ่ได้ไปช้อปปิ้งดีปานใดแม่จ้าไปแต่พอร้านเอเชียซื่อๆแล้วก็พ่อใหญ่ไปซื้อองุ่นร้านข้างๆร้านเอเชียแม่จ้าข่อยใส่นี่ไว้ แล้วข่อยไปต้องไปหาเบิ่งอยู่โคพุ่นน่ะจ้าอยู่นอกซิตี้อยู่ห้างแม่จ้า แล้วก็ใส่นี่ไว้เห็นบ่ของเต็มอยู่เด้เห็นบ่จักอีหยังเป็นอีหยังก็ซื้อมาเพิ่มคือเก่า นี่เห็นบ่ก็สิกินกับก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงกินกับก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงเอาไว้นี่ กล้วยน้อยๆงวดนี้ หน่วยนี้กล้วยน้อยๆก็ซื้อมามื้อนั้นเห็นบ่หน่วยบักใหญ่หนึ่งเห็นบ่มันเทียบกันคนละอย่างเลยจ้ะ นี่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยเห็นบ่ นะ กินกล้วยกินกล้วยยามมื้อเช้าซุมื้อก่อนสิไปออกกำลังกายกันมื้อนี้พ่อใหญ่ออกกำลังกายแล่น เพิ่นบ่ยกน้ำหนักนะเพิ่นแล่นเพราะว่าข่อยไปเล่นโยคะมื้อนี้เพิ่นก็เลยแล่น 12กิโล12กิโล burn ไป 500 500 burn ไป500มาสุดยอดเลย burn ไป500แคลอรี่ พ่อใหญ่น่ะสุดยอดเลยบัดนี้พาหมาไปย่างอีก งึดหลาย กลับมาบ้านมาอาบน้ำกลับมาบ้านมาอาบน้ำก็พากันไปช้อปปิ้งจ้ะไปช้อปปิ้งนิดๆน้อยๆจ้ะวันนี้ไปพาหมาไปย่างอีกเจ้าเห็นวิดีโอกับพาหมาไปย่างคนได้เถ่าใช่ไหมไปซะไปซะใช่ไหม มันเป็น100 กว่าดอลลาร์จ้า มันก็ซื้อแอปเปิลมานั่น แอปเปิลน้อยหน่อยๆมันกรอบดีนะ กรอบกรอบ มันไม่น่าจะเดือดแล้วบ่ก็จะได้เอากระดูกหมูใส่ น้ำไปเดือดแล้วมั้งนี่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำก่อน เริ่มเดือดแล้วจ้ะเห็นปะนี่ขนมที่ขนมนี่มาอีกแล้วเห็นปะมันแซ่บพี่น้องขนมไทยเฮาแหมเห็นปะ คนไทยเฮ็ดแล้วเพิ่นไปส่ง ส่งร้านเอเชียเห็นปะ มา แซ่บพี่น้องเป็นขนมบักพร้าวมันหวานไงเห็นปะ บ้านขนมบ้านเฮาเราก็บ่ฮู้จักซื้อเป็นขนมอหย่างบ่นี่เอาพวกเจ้าเบิ่งเอาเด้อนี่เห็นบ่ เบิ่งเอาแล้วก็อันนี้พร้อม แล้วก็อันนี้มันเป็นถั่วตัดบ่นี่ เห็นบ่นี่เป็นเม็ดงาเนาะเห็นบ่ แล้วก็อันนี้มันเป็นถั่วตัดนี่ ถั่วตัดว่าสิว่าไปเฮ็ดน้ำจิ้มนี่ ไปเฮ็ดน้ำจิ้ม ซื้อมาถุงเดียว มาเฮ็ดน้ำจิ้มพวกน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่เขากินกับพวกอิหยังก็ล่ะ ปลาเผาจังซี่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะแม่นบ่นี่น้ำปิ้งน้ำจิ้มปลาหวานเฮ็ดปลาหวาน น้ำจิ้มปลาหวานแม่นว่าเฮาทอดปลาแม่นบ่เฮาเฮ็ดน้ำจิ้มใส่ก็ได้พี่น้องคันเฮาบ่อยากกินเป็นซอสพริกหวานเฮาเฮ็ดน้ำจิ้มใส่ก็ได้เห็นบ่นี่ข้อยก็สิเอาขึ้นไว้เทิงนี่ ขึ้นไว้เทิงนี่เนาะจ้ะเนาะ เป็นอีหยังเป็นอีหยังเด้ สุดยอดเลย สิมากินหนึ่งปลาน้ำข่อยได้ก็สิหนึ่งปลาซื้อพวกแก้วกินขนม นี่ขนม ข้าวโพดบ่ขนมข้าวโพดเนาะอันนี้ก่อนก็สิเอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ ไว้กิน ไว้กินเวลากินข้าวอิ่มแล้วมันเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ สิได้ไปซื้อหอยแครงสิตำหอยแครงตำบักหุ่งหอยแครงสู่พวกแก้วกินเห็นบ่ มันเหมือดไหมพี่น้อง มือรุ่นเนาะจ้ะเนาะมือรุ่นก่อน มือรุ่นก่อนมือรุ่นก่อน มื้อนั้นไปมันมีอยู่เด้ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอาไปอีกมื้อนึงมื้อจ่อย งึดหลายอันนี้เป็นกระดูกหมูจ้ะกระดูกหมูนี่ กระดูกหมู แล้วก็ กับซื้ออันนี้ล่ะสิมาเฮ็ดอัน ตับหมูไหมจ้ะตับบ่แม่นเลือดได้ตับหมูสิมาเฮ็ดอันสุกี้ให้อีหลามื้อแลงตับหมูจ้ะ แล้วก็ ไตไก่ ไตไก่นี่เห็นบ่แล้วขออนุญาตล้างมือจากข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็สิให้พวกเจ้าเบิ่งก็สิแยกถุง เนี่ยก็ซื้ออันนี้มาอีกแล้วอุ้ยแม่จ๋า ถุงตก ไปซื้ออันนี้มาเห็นบ่เพื่อเอิ้นอีหยังเนาะนี่ ก็สิเอามาปาด เอามาปาดเลยจ้า เนี่ย สิมาไว้ต้มยำนี่นะ นี่ เขาเอิ้นผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วห่อทองนี่ผ้าขี้ริ้วห่อทองก็สิปาดได้ปาดแล้วก็สิใส่ช่องฟิตไว้ ก็สิมาไว้ใส่ต้มยำ ปาดก่อนบ่ทันได้สุกได้จ้านี่ ปาด ใส่ช่องฟิตไว้ ปาดเครื่องหนึ่ง พอได้สามอันผลเนี่ยนี่ ได้ต้มเนี่ยอันนั้นไหมจ้าเขาเอิ้นหยังก็ต้ม อีหยังก็ล่ะ นี่ละจ้าต้มนี่ละจ้านี่ละต้มส้มต้มยำอีหยังนี่ละจ้านี่ละเห็นปะนี่เขาได้เห็นปะ1 อัน 2 อัน 3 อันจ้าพี่น้อง3 อันแยกมานี่คอยสิใส่ถุงนี่ไว้เนาะจ้าเนาะ ใส่ถุงนี่ไว้เลยคอย นี่ อันนี้ข่อยคิดว่าข่อยสิเฮ็ดให้อีหลากินมื้อแลงข่อยสิใส่อันนี้เลยข่อยก็เฮ็ดไปทั่วที่สูตรข่อยแหมข่อยสิเฮ็ดใส่อันสุกี้ให้อีหลาอีหลามันมักข่อยใส่สุกี้พอให้อีหลากินนำเห็นบ่ข่อยสิมาลวก อันไหนแซ่บๆเฮ็ดให้ลูกกิน ฮักลูกงึดหลายโอ้ เฮ็ดให้มันโลดเนาะจ้าเนาะ เล็กน้อยนี่ข่อยก็สิใส่ช่องฟิตไว้นี่ สุกี้แม่จ้าเอาใส่นี่ล่ะแซ่บเด้พี่น้องสิบอกให้สูตรข่อยสูตรข่อยคือว่าเนี่ย เมื่ออันนั้นน้ำข่อยเดือดแล้วข่อยเอากระดูกหมูใส่ ซื้อกระดูกหมูมานี่มาอันนี้ข่อยก็สิ ใส่ช่องฟิตไว้ เดี๋ยวค่อยปิดอันนี้ก่อนดีๆก่อน นี่ ใส่ช่องฟิตไว้เลย ใส่เข้าไปเห็นบ่ มันนี่ก็ อันนี้ตับมันดอก เดี๋ยวก่อนตับมันได้นี่ ปากบิดปากเบี้ยว นิดหลาย เดี๋ยวก่อนเทก่อนนะจ๊ะเนาะ อู้ คุณนะว่าตับมันได้จ้า ตับมันจักบาทนี่เดี๋ยวค่อยเบิ่งให้ราคาให้พวกเจ้าก่อน เดี๋ยว ราคามันอยู่ใส่ราคามันหลุดพี่น้อง ราคาหลุดไปใส่บุอ๋อนี่ราคามันนี่$7.80เห็นบ่เห็นบ่$7.80นี่ตับสองตอนนี่ ตับสองตอนนี่เห็นบ่ตอนนี้กับตอนนี้$7.80พี่น้อง สิมาเฮ็ดสุกี้ให้อีหลากินมื้อแลง มีดอยู่ไสเนาะบัดนี้มีด บ่ก็สิตัดออกนะจ๊ะเนาะ ตัดออกเป็นอันน้อยๆ เพราะว่า คันเฮ็ดอันคันบ่ตัดออกเวลาเราใส่ช่องฟรีซแหม มันเอามาตัดยากแหมจ้ะเพราะเราเฮ็ดกินบ่หมดดอกเที่ยเดียวเนี่ยมันหลายเพราะว่ามันกินบ่แม่นว่ากินหลายคนแหมจ้ะ เนาะ บางเที่ยข้อยก็เฮ็ดกินแบบวิดีโอก็เฮ็ดกินคนเดียวมาอีหลาไปอยู่บ้านบัดนี้คันอีหลาสิมาก็อีหลาสิกินก็เฮ็ดให้มันใหม่จังซี่แหมจ้ะก็เลยเอาเฮ็ดออกจังซี่เอา แล้วก็เอาล้างมืออีกก่อน นี่ล่ะจ้า ตับอันนี้พ่อใหญ่บ่กินหรอกพ่อใหญ่บ่กินเครื่องใน เพิ่นบ่กินเครื่องในแม่จ้า นี่ใส่นี่อันนึงอันนี้ไว้เฮ็ดอีหลามื้อแลง แล้วก็อันนี้ใส่ช่องฟรีซไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ อู้ได้ช่องฟรีซได้4อันพุ่นน่ะ ได้4อันพุ่นน่ะเห็นบ่ ล้างมืออีกก่อน น้ำก็กระเดียดแล้ว มันนี่อีหยังนี่ อันนี้กลืนไก่เลยจ้ะกลืนไก่ กลืนไก่แม่จ้าเห็นบ่ พุ่นน่ะกลืนไก่นี่มันจักบาทนี่ กลืนไก่13 บาท3 บาท 10 เซนต์เห็นบ่ถูกบ่กลืนไก่ สุดยอดเลย3 บาท 10 เซนต์ นี่ก็สิ ใส่ถุงนี่ไว้เห็นบ่ เอากลืนไก่ใส่ให้อีหลาน้ำเด้มือแลงเฮ็ดสุกี้ให้อีหลากิน ใส่ถุงนี่ไว้เลยจ้ะ ไว้ต้มยำก็แซ่บจ้ะมาข่อยแยกไว้2ถุง แยกไว้2ถุง นี่ข่อยก็สิเอาหน่อยๆนี่เห็นบ่ นี่เพราะมันหลายอย่างไงนี่หน่อยๆนี่เห็นบ่ นี่ใส่นี่ซ้ำนี่ข่อยมาใส่รวมไว้มาเฮ็ดอีหลากินมื้อแลง มื้อแลงตัวข่อยก็สิกินอันก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าสิเฮ็ดสุกี้ให้อีหลา อีหลาเพิ่นมักกินสุกี้ เห็นบ่แล้วเดี๋ยวพี่น้องข่อยก็สิขอดไว้จังซี่ล่ะ นี่ ข่อยสิไปใช้ช่องฟิตหลัง ไปใช้ช่องฟิตหลังแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ก็หมูดอกจ้ะหมู หมูนี่จักบาทซื้อมากิโลเดียว มันก็ให้เพิ่นให้ข่อยกิโลกว่าๆพุ่นล่ะ เนี่ย5 ดอลลาร์ 36 เซนต์ มันกิโลละ3 ดอลลาร์แม่จ้ะกิโลละ3 ดอลลาร์นี่เห็นปะ5 ดอลลาร์ 36 เซนต์เห็นปะ แล้วข่อยขอล้างหมูจะข้าวก่อนข่อยหมูใส่หม้อแล้วข่อยเรียกเอาตอนงามๆก่อน จัก3 ตอน4 ตอนกับพ่อนะจ๊ะเนาะ4 ตอนกับพ่อ ยอดโอ้สุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยว แล้วเหรอพี่น้องอันนี้ขอสิปรุงเคียงก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวก็เอานี่ใส่ถุงกันนะจ๊ะเนาะ นี่ใส่ถุงกันอันนี้ออกมา อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้บ่แม่นใส่ช่องฟรีซได้จ้ะใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วว่าอีหยังเป็นอีหยังแน่เด้พี่น้อง เนาะ ใส่ตู้เย็นไว้เลยเห็นบ่ นี่ก็ปิดปากมัน ปิดปากมันก่อน แล้วเวลาข่อยสิเฮ็ดข่อยก็ออกมาทีละน้อยเนาะ เพราะว่าเขาใส่อันนี้น้อยใส่อันนั้นน้อยใส่นี่น้อยใส่นั่นน้อยมันก็หลายเห็นบ่จ้าเห็นบ่ นี่ล่ะวิธีแบ่ง แยกอาหารไปกินอุ้ยวิธีแบ่งแยกอาหารไปกินต่างประเทศ แต่สี่อันแล้วก็ตีนไก่